สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนเมษายนคำทำนายของคุณที่จะพูดถึงกันในวันนี้มันเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หน้าที่การงานผลประโยชน์ของคุณและก็สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2568 เราจะมาดูกันว่า สิ่งที่คุณให้โอกาสใคร แล้วก็การที่คุณให้อภัยใครนะ ทั้งที่คุณรู้เนี่ยว่าคนคนนี้ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมนะ ใช้อำนาจหน้าที่ความได้เปรียบของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควร นั่นก็คือพลังงานของไพ่ พระสังฆราชแล้วก็ไพ่ ห้าดาบ ไพ่คิงถือถ้วยอันเนี้ยอาจจะเป็นตัวแทนของ เจ้าของเจ้านาย บริษัทที่คุณทำนะในที่ทำงานที่ คุณกำลังเจอปัญหาในเรื่องกฎระเบียบหรือว่า เจ้านายเพื่อนร่วมงานหัวหน้าคุณเนี่ยอาจจะปฏิบัติกับคุณไม่เป็นธรรม และอันนี้ก็รวมไปถึงลูกค้าก็ด้วยลูกค้าด้วยก็ได้นะลูกค้าคนที่มาใช้บริการคนที่คุณทำงานอยู่ในช่วงเวลาเนี้ย มันอาจจะเป็น งานบริการที่บางทีคุณจะต้องทนในเรื่องอารมณ์ของ คนเหล่านี้ให้ได้เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ห้าดาบแล้วก็ไพ่คิงถือถ้วย ทนอารมณ์ที่มันแบบว่าขึ้นขึ้นลงลง ของคนที่คุณเกี่ยวข้องของคนที่คุณ อยู่รอบข้างกับเขาเนี่ยนะก็อย่างที่ผู้จัดเกริ่นมานะว่า อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์ คนรักคู่ครองหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของการงานการที่คุณอยู่ร่วมกับใครก็ได้อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมคุณก็ ฟังแล้วก็นึกตามแล้วกันว่าไอ้สถานการณ์อันเนี้ยที่ผู้จัดพูดขึ้นมาเนี่ยนะว่ามันตรงกับคุณในเรื่องไหนนะเพราะว่า อย่าง พลังงานของไพ่ The Death แล้วก็ไพ่6ถ้วยนะที่เป็นไพ่ที่ดีแต่ทีนี้ เขามาขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัวอันนี้ก็ทำให้เราต้องทายไพ่ หรือว่าทายสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยกับการที่คุณจะต้องอยู่ร่วมกับใครนะมันจะต้องเป็นในเรื่องของการสร้างภาพซ่อนความรู้สึกซ่อนเจตนาที่แท้จริงของคุณในช่วงเวลานี้ เพื่ออะไรเพื่อให้คุณน่ะได้อยู่ต่อในความสัมพันธ์เพื่อให้คุณน่ะได้อยู่ตรงจุดนี้ในที่ทำงานแห่งนี้ทั้งที่คุณรู้ว่าไอ้กฎระเบียบหรือว่านิสัยของใครบางคนเนี่ยมันแก้ไม่หาย หรือแม้แต่ว่าความรู้สึกของ คุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่บางทีตอนเนี้ยคุณอยู่กับ ใครบางคนเนี่ยเพราะหน้าที่ เพราะ สิ่งที่คุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกันไอ้ความรักความศรัทธาที่คุณเคยมี ต่อใครบางคนเนี่ยหรือว่าในที่ทำงานแห่งเนี้ยตอนเนี้ยคุณ ผิดหวังคุณเสียใจนะแล้วเป็นสถานการณ์ที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้นอกจาก คุณจะต้องแก้ไขตัวคุณเองปรับเปลี่ยนตัวคุณเองให้เข้ากับบรรยากาศให้เข้ากับคนพวกนี้หรือไม่เช่นนั้น คุณจะต้องปรับเปลี่ยนความเชื่อความคาดหวังของตัวคุณเอง และในอีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าไอ้ การที่คุณอยู่ตรงเนี้ย สถานการณ์มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาคุณให้โอกาสตัวคุณเองคุณให้โอกาสเขาก็แล้วนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่ พระสังฆราชอันเนี้ยหมายถึงว่าการที่คุณให้โอกาสกับใครบางคนที่ปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรมไม่ให้เกียรติ แล้วทีนี้เป็นยังไง ไพ่ The Hangman เนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาที่ เฝ้ามอง พฤติกรรมของใครบางคนนะที่เราเลือกที่จะให้โอกาสกันแต่ทีนี้มันเป็นไง มันก็ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย จงใจที่จะสร้างภาพที่จะ เหมือนกับว่า หลอก ใช้หลอกให้ความหวังกับอีกฝ่ายหนึ่งนะเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้ เพื่อให้เขาเนี่ยควบคุมเพื่อให้เขาเนี่ยได้เอาเปรียบ อันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนที่ปฏิบัติต่อกัน แต่จริงๆในเหตุการณ์เนี้ยมันก็มีใครบางคนถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Fool เนี่ย คนคนนี้ มองโลกในแง่ดีเชื่อใจคนไงนะ เชื่อใจในสิ่งที่คนใกล้ตัวเนี่ยพูดกับเรา เชื่อใจในระบบงานหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะจริงใจกับเรา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันมีพลังงานของไพ่ ห้าถ้วยที่ปรากฏขึ้นมาไพ่ห้าดาบปรากฏขึ้นมาหมายความว่ายังไง หมายความว่าสิ่งที่คุณให้โอกาสใครไอ้เรื่องเก่าๆปัญหาเดิมๆนิสัยที่แบบว่าแย่ๆของคนคนนี้ มันก็จะกลับเข้ามาทำร้ายกันอีก นะทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจเนี่ยไพ่มันก็เลยต้องถามคุณว่าการที่คุณจะให้โอกาสกับใครบางคนเลือกที่จะให้อภัย กับใครบางคนนะทั้งที่คุณควรที่จะ จบได้แล้วนะกับไอ้ความสัมพันธ์อันเนี้ยออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะ เพราะอะไรเขามีจุดอ่อนจุดเสียที่เขาจะต้องแก้ไขแต่เขาไม่ได้จริงใจที่จะแก้ไขแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นใจคุณจริงๆนะ ไม่งั้นมันจะไม่มีพลังงานของไพ่ ควีนถือถ้วยเนี่ยนะราชินีถือถ้วยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกับว่าเป็นทุกข์นะเอาจริงๆแล้วเป็นทุกข์แต่เป็นยังไงยังอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะผลักดันยังอยากที่จะประคับประคองให้ ความสัมพันธ์ได้เดินหน้าต่อแต่เป็นไงก็ต้องซ่อนความรู้สึกของตัวเองต้องสร้างภาพทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคนะแต่จริงๆมันไม่โอเคเพราะว่าไพ่เนี่ย บอกเราได้รู้ถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้มาดูไพ่กับ ผู้จัดก็มองได้เลยว่าความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงนะเขาควรที่จะจบออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ได้แล้วเป็นสถานการณ์ที่มันแบบว่าเหมือนกับว่าไม่เชื่อใจกันแล้วแล้วตัวเขาเองเขาก็พิสูจน์ได้จากการที่เขาให้โอกาสกับคนคนนี้แล้วเป็นไงถูกมองเป็นเหยื่อถูกมองเป็นเหมือนของตาย นะเพราะมันมีพลังงานของไพ่เดอะฟูลที่ปรากฏขึ้นมาฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นทางเลือกของคุณนั่นแหละว่า คุณจะยอมอยู่ตรงนี้เป็นเจ้าฟูตัวเนี้ย ให้คนอื่นเขาเอาเปรียบให้คนอื่นเขา ทำร้ายจิตใจผู้จัดใช้คำว่าคนอื่นแต่จริงๆเป็นคนใกล้ตัวคุณเองคนที่คุณไว้ใจ นะ คนที่คุณนอนอยู่ด้วยก็ได้คนที่ เป็นคนในครอบครัวของตัวคุณเองก็ได้นะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นบริษัทเป็นที่ทำงานที่คุณอยู่ ตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อะ ต้องการที่จะยืนยัน ความคิดของคุณนะถ้าเกิดว่าในอีกด้านหนึ่งของจิตใจของคุณอ่ะคุณคิดว่า คุณ ไม่มั่นใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ไม่มั่นใจว่า จะเดินหน้าหรือว่า จะถอยหลังหรือว่าจะแบบว่าจบออกจากความสัมพันธ์นี้หรือยังเลือกที่จะแบบว่า มองในแง่บวก ให้ความหวังตัวเองต่อไปแล้วนั่งอยู่ตรงเนี้ยทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคนะคุณรับได้ อันเนี้ยผู้จัดก็เข้าใจได้ถ้าเกิดว่า คุณมีภาระสัญญาผูกพัน คุณแต่งงานกันคุณมีลูกเต้าที่จะต้องนึกถึงนะภาระหน้าที่ความสุขของคนส่วนรวมถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ ทั้งที่คุณเห็นธาตุแท้ของกันและกันเลือกที่จะทนอยู่ภายใต้ไอ้กฎระเบียบกฎเกณฑ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาตั้งขึ้นมาที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมเสียเปรียบที่คุณจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าลำเลิกบุญคุณกันอยู่ตลอดเวลากดหัวกันอยู่ตลอดเวลานะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือเป็น เจ้าของเจ้านายในที่ทำงานของคุณเนี่ยมันเป็นในลักษณะนี้เลยนะหรือไม่งั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่มีปัญหากับเจ้านายบางทีก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ที่เป็นพวกโรคจิตอะชอบกดขี่ข่มเหงชอบมีนิสัยแบบเนี้ยกดคนอื่นให้ตัวเองสูงขึ้นนะหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าชอบเอาเปรียบคนอื่นแล้วก็ชอบ หาเรื่องชอบ ท้าทายยั่วยุใช้คำพูดที่แบบว่าชวนทะเลาะ แล้วบางคนเนี่ย คุณก็ดูในภาพอะนะภาพ ไพ่ห้าดาบเนี่ย บางคนก็ทนไม่ได้ทนไม่ได้ก็ต้องออกจากที่ทำงานแห่งนี้นะหรือออกจากความสัมพันธ์นี้เพราะอะไรเพราะถูกกดดันบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้แต่งงานกันอาจจะอยู่กันเฉยๆพออยู่กันไปสักพักหนึ่งเริ่มเบื่อเริ่มทำนิสัยร้ายๆเพื่ออะไร ให้คนคนนี้สมัครใจที่จะเดินออกจากตรงนี้ไปเองความสัมพันธ์อันนี้ไปเอง แต่ผู้จัดมองเห็นนะบางคนก็ยังเลือกที่จะทน เพราะอะไรหนึ่งความเคยชิน แล้วก็กลัวกับการที่จะไปเริ่มต้นใหม่ กลัวเสียหน้ากลัวถูกตัดสินนินทานะอันนี้ก็เป็นความคิดของใครบางคนในเหตุการณ์นี้ แต่บางคนก็ยังอยู่ตรงนี้เพราะว่ายังมีความหวังไง คิดว่าเขาเนี่ยจะสำนึกได้หรือว่าคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเห็นคุณค่า ในกันและกันนะในยามที่เขาไม่มีเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้จัดมองเห็นนะบางคนเนี่ย เลิกกันไปแล้ว ก็ยังจะย้อนกลับเข้ามาเดี๋ยวง้อกันเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวกลับไปกลับมาแบบเนี้ย นะ แล้วพอเสร็จแล้ว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย พอให้โอกาสเขา เขาไม่ได้จริงใจแล้วก็ไม่ได้เห็นคุณค่ากับโอกาสที่เขาได้รับอันนี้ผู้จัด ก็บอกให้คุณได้รู้นะจากหน้าไพ่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย แยกกันอยู่แล้วนะแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าคุณคิดที่จะจบคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์ ให้คุณเดินหน้าต่อไปเลยนะอย่าลังเล อย่าเชื่อในการ สร้างภาพหรือว่าการที่เขาแบบ ให้ความหวังกับคุณอะนะเพราะว่าพลังงานของไพ่6ถ้วยเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นแค่ การตบตามันเป็นสถานการณ์ที่ ทำเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะให้ได้รับการยอมรับ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่าอยากที่จะให้คุณเนี่ยกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่เดี๋ยวพอกลับเข้ามาคุณก็จะได้รู้คำตอบแหละว่า เหมือนกับว่าคุณเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยกลับเข้ามาทำร้ายคุณอีก อันนี้ผู้จัดไม่ได้ว่าอยากจะพูดให้คุณเนี่ยหมดหวังกำลังใจ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วกับใครบางคนที่เป็นทุกข์อยู่ในตอนนี้ทีนี้บางคนเนี่ยย้อนกลับเข้ามา ก็ยังอยากจะทนเพราะว่า อายไงอายกับการที่เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา พอเลิกไปแล้วก็ไปไม่รอดกลับมาอีกนะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยบางทีเขามาขอโอกาสคุณให้โอกาสเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วเป็นไงคุณก็แบบ เหมือนกับว่า ช่างมันปล่อยไปตามเวรตามกรรมมันแล้วแบบเหนื่อยเบื่อนะ แต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแบบนี้นะอย่างที่ผู้จัดบอกคุณไม่ได้มีภาระผูกพันอะไร การที่คุณคิดที่จะออกจากตรงนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะ มันเหมือนกับว่า เป็นแชนที่คุณจะ ประสบความสำเร็จ นะคือมัน 50-50 นะ 50% ที่ผู้จัดพูดถึงเนี่ยหมายถึง การที่คุณรู้แล้วคุณอยู่ตรงนี้คุณให้โอกาสคนคนนี้คุณรู้แล้วว่ามันไม่มี โอกาสที่จะเปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้นได้นะเพราะคนคนนี้เขาไม่จริงใจที่จะแก้ไขเขาไม่คิดที่จะให้ความร่วมมือแล้วเขาคิดว่าการที่คุณให้โอกาสเขา เหมือนกับว่าคุณเองอ่ะคุณไปไม่รอดนะแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นเกม อันนี้ก็คือ mindset ของคนคนนี้คุณไปคิดดูเอาเองแล้วกันว่าจริงไหมอย่างที่ผู้จัดพูด แล้วทีนี้อีก 50% ที่ผู้จัดบอกคุณนะว่าถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่พร้อม ไม่ว่าจะในเรื่องของ ฐานะการเงิน หรือในด้านจิตใจการที่คุณออกจากตรงเนี้ยคุณยังมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าการที่คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ ย่ำอยู่กับที่โดยที่ คุณรู้แล้ว 50% มันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปในดีขึ้นได้ ในทางที่ดีขึ้นได้แต่ว่าอีก 50% เนี่ยมันเป็นโอกาสที่รอคุณอยู่ข้างหน้า นะแต่ถ้าคุณ เลือกที่จะปิดโอกาสตัวคุณเองเป็นยังไงไพ่ The Fool เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าคุณปฏิเสธโอกาส คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้คุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic คุณเลือกที่จะอยู่ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยควบคุม โดยที่ไม่เรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่เขาอยากให้ผู้จัดเนี่ยสื่อสารกับคุณ ผู้จัดไม่ได้ซ้ำเติมคุณนะ ก็ให้คุณไปคิดเอาเอง แต่ว่าพลังงานของไพ่ The Fool เนี่ยนะคุณอยู่ตรงนี้ คุณกลายเป็นคนโง่ คุณกลายเป็นเหยื่อ แต่ถ้าเกิดคุณออกจากตรงนี้ มันมีโอกาสที่ดีรอคุณอยู่ เพราะว่าไพ่ใบนี้ถ้าเป็นพลังงานในด้านบวก เขาบอกว่าลุยนะ เดินไปข้างหน้าเลย ถึงแม้ว่าคุณจะกลัวกับการเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่พร้อม แต่สถานการณ์มันบังคับไง ก็ต้องมั่นใจในความหมายของไพ่ The Fool คุณดูดิ มันมีสีเหลือง มันมี The Sun นะ มันมีพระอาทิตย์ มันมีโอกาส ถึงแม้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรค อะไรก็แล้วแต่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การทำตัวของคุณ คุณจะไปรอดนะ เพราะว่าอะไร ไพ่ใบนี้ไพ่ The Sun ขอโทษ ไพ่ The Fool เนี่ยเขามีไพ่ The Sun ที่ฉายอยู่บนหัวคุณเนี่ย หมายความว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองนะ แล้วก็คุณก็มีเพื่อนฝูงที่จะคอยให้การสนับสนุน แต่ทีนี้การที่คุณกลัวเนี่ย คุณกลัวเพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจกับคนรอบข้าง หรือคุณอาจจะเป็นพวกประเภทยกตนข่มท่าน แล้วก็คุยโม้โอ้อวดเอาไว้ ฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าคุณกลัวกับการที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ไม่มีใคร support คุณนะ กลัวถูกตัดสินนินทา เนี่ยมาถึงตรงจุดนี้เนี่ย การทำตัวของคุณในอดีตที่ผ่านมา มันจะเป็นตัวบ่งบอก ให้เราได้รู้ว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าคุณจะถูกซ้ำเติมนะ หรือไม่ว่าการที่คุณหรือเขาปฏิบัติต่อกันในความสัมพันธ์อันเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณทนมานาน คุณให้โอกาสซึ่งกันและกันมานานแล้วเนี่ย มันก็ถึงเวลาละนะ กับการเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเดินใหม่ แล้วดูซิว่ามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้ไหมนะ ในเมื่อคุณไม่ได้รับความร่วมมือ คุณรู้แล้วคุณอยู่ตรงเนี้ย มันมองไม่เห็นการเติบโต มันมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง คุณก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาประกาศให้คุณเห็นแล้วว่าคุณอะไรอะคุณอยู่กับเขาเนี่ย เขามองคุณอะแบบว่าสายตายังไง อย่าให้ผู้จัดพูดแบบว่าซ้ำๆเลยนะ เพราะว่าพูดมามันก็เหมือนไปตอกย้ำคุณ พูดมามันก็เหมือนกับไปซ้ำเติมคุณ คุณรู้ดีอยู่แก่ใจ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ การตัดสินใจของคุณเลยว่าคุณจะเลือกที่จะอยู่หรือไปนะเลือกที่จะเป็น The Fool ที่จะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นตัวถ่วงฉุดให้คุณลงต่ำมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเลือกที่จะเป็น The Fool มองหาความหวัง ข้างหน้าออกจากจุดเดิมมองหาการเริ่มต้นใหม่ในเมื่อคุณให้โอกาสเขามามากพอแล้วแต่เขาเห็นมันเป็นเกมนะเขาเห็นว่าคุณนะไม่มีทางออกไม่มีทางไป คุณจะต้องแสดงให้เขาได้เห็นนะว่าคุณน่ะไม่ใช่ว่าคนจนตรอก คุณ เลือกที่จะให้โอกาสเขาเพราะว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเขาเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นี้นะการที่คุณอยู่กันตรงนี้มานาน คุณพยายามเข้าใจ คุณพยายามยอมรับปรับตัวทำใจแล้วทุกอย่างแต่ว่า ในเร็วๆนี้มันก็จะมีสถานการณ์บังคับให้คุณต้องออกจากตรงจุดนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณคาดหวังพึ่งพาอะไรจากเขาไม่ได้หนึ่งสองแล้วเขาก็ควบคุมคุณอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นเหมือน circle อย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นแม่บ้านนะเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงดูคุณนู่นนี่นั่น แต่เอาจริงๆเลี้ยงดูเหมือนทาสอย่างเงี้ยนะเลี้ยงดูเหมือนให้คุณเนี่ยไม่ได้เติบโตไม่มีความเท่าเทียมแล้วก็เลี้ยงดูคุณแบบชนิดที่ว่าไม่ให้คุณเนี่ยปีกกล้าขาแข็ง เพื่อให้คุณเนี่ยอยู่ในความควบคุมของเขา อันนี้นะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคุณต้องหัดบินละนะคุณต้องเริ่มที่จะออกจากความสัมพันธ์อันเนี้ย ที่มันปิดกั้นตัวคุณอะ เพราะว่าอะไรไพ่ The Fool เนี่ยมันเหมือนอิสระ ความสำเร็จที่มันรอคอยคุณอยู่ ถึงแม้ว่าคุณกลัวคุณอยู่ตรงเนี้ยเขาเลี้ยงดูคุณเขาให้อาหารคุณ คุณกลัวกับการที่คุณจะต้องไปเริ่มต้นใหม่หากินเองอะไรอย่างเงี้ยเปรียบเทียบเหมือนนกน้อยในกรงทองเนาะ อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรสักพักหนึ่งคุณก็จะปีกกล้าขาแข็งคุณก็จะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณก็จะได้ อิสระได้ความภูมิใจในตัวคุณอะกลับมา ให้คุณอะเชื่อมั่นในไพ่ใบเนี้ย ไพ่ The Fool ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันตายซากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะมันก็ต้องถึงเวลาแล้วนะกับการที่จะไปเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ